อย่าสิลืมอีสานถิ่นฐานเกิด อย่าเตลิดเลิศหลงเจ้าคนหาญ มองข้างหน้าเฮืองหุ่งรุ่งตะการ อย่าวิจารณ์ว่าอีสานบ่มีดี มาเด้อพี่น้อง มาฟังนิยายเรื่องใหม่นำกัน หมู่เจ้าสิได้พ้อกับวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ประเพณี วัฒนธรรม ความอบอุ่นที่คนอีสานมีให้กัน ในเรื่อง อ้ายมันลูกทุ่ง
ตอนที่53สอนไถนา เสียงหัวเราะสดใสดังก้อง เปลี่ยนท้องทุ่งที่เคยเงียบเหงาอ้างว้าง ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พายุวิ่งไปหาชบาที่ยืนเล็มหญ้าอยู่ใต้ต้นไม้ เวหาก็ลากสายยางวิ่งตาม พายุใช้ชบาเป็นที่กำบัง เวหาก็คอยหาจังหวะฉีดน้ำใส่จนเปียกไปทั้งคนทั้งควาย ถือเป็นการอาบน้ำให้ชบาไปด้วย
<laughs> คุณอาบน้ำให้น้องชบาแก้วไปเลยครับ อาบดีๆนะ ชบาแก้วทำงานมาเหนื่อยๆ ต้องขัดสีชวีวันสวยๆเนอะชบาแก้ว
เต้ยหวานกล้าอยู่ที่นาของตน ได้ยินเสียงหัวเราะอยู่ทางนี้ ก็มองมาตามเสียง เห็นพายุนั่งอยู่บนหลังชบา โดยมีเวหาคอยอาบน้ำขัดตัวให้น้องควายคู่ใจ คนทั้งสองหยอกล้อกันอย่างมีความสุข จนเต้ยต้องมองอยู่นาน เพราะเสียงที่แทรกกับเสียงสดใสของพายุนั่นคือ เสียงหัวเราะของเพื่อนตัวเองที่เต้ยไม่ได้ยินมานานมากแล้ว
เฮ้ย
เป็นภาพที่เต้ยอยากให้ผู้ใหญ่ขุนมาเห็นจริงๆ เวหาในตอนนี้ดูมีความสุขจนไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลก็เพราะคนที่นั่งอยู่บนหลังควายคนนั้น หลังอาบน้ำให้ชบาเสร็จ คนร่างสูงใหญ่บึกบึนก็ยืนหันหลังให้พายุกอดรอบลำคอหนา แล้วขี่หลังลงจากหลังชบา ก่อนที่เวหาจะพาไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เถียงนาโดยพายุก็ขี่หลังเข้าไปอย่างนั้น
ฮ่าสบายจังเลย
แขนหนึ่งโอบรอบลำคอเขาไว้กันตก อีกข้างกางออกไปสัมผัสกับแสงแดดและสายลมรอบตัว ชบามองตามเจ้าของ เห็นเขาพาอีกคนเดินไปจนจะถึงเถียงนาแล้ว มันก็ก้มหน้ากินหญ้าตามคันนาต่อ หางที่มีขนตรงปลายเป็นพวงสะบัดขึ้นลงอย่างสบายใจที่วันนี้เวหาจะดูอารมณ์ดีกว่าทุกวัน ตั้งแต่ที่เขากลับมาหามันอีกครั้ง
ผมอยากลองไถนาจัง คุณสอนผมหน่อยได้ไหมครับ
พายุใส่เสื้อผ้าของเวหาเพราะของตัวเองถอดตากไว้ที่ราวตากผ้าข้างเถียงนา ทานข้าวเช้าด้วยกันเสร็จ ก็ลงมานั่งดูเขาคลาดนา ซึ่งเป็นขั้นตอนหลังจากการไถ ต้องเปลี่ยนคันไถเป็นคลาดเพื่อตีก้อนดินที่ไถขึ้นมาให้แตก และคลาดเอาเศษหญ้าออก เสียงเครื่องสูบน้ำก็ยังทำงานและไม่ได้มีเพียงของเวหา นาอื่นก็สูบน้ำหว่านกล้ากัน เพราะฝนตกลงมายังไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้น้ำ เสียงเครื่องสูบน้ำจึงดังทั่วทุ่งเพราะถึงเวลาลงนาหว่านกล้าเตรียมเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะไม่ทันปักดำ
ผมไถเสร็จแล้ว ที่ทำอยู่นี่เรียกคลาด เอาพวกเศษหญ้าออกเสร็จแล้ว ก็หว่านเมล็ดข้าวได้เลย วันนี้ทำแค่นี้ หว่านกล้าไว้2แปลง แปลงหนึ่งข้าวเหนียว อีกแปลงข้าวเจ้า
เวหาบอกตอนขึ้นมานั่งพักดื่มน้ำบนคันนา พายุเห็นเขาทำก็คิดว่าไม่น่ายาก แค่เดินตามชบาวนไปเวียนมาเท่านั้น
ผมอยากลองทำนะครับ คุณสอนผมหน่อยนะ
ไม่น่ารอด เดี๋ยวทำไม่เป็นชบาพาวิ่งแล้วจะยุ่ง
เวหาบอกเพราะการไถนาโดยใช้ควายต้องเป็นคนที่มีความชำนาญ เพราะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างคนกับควาย ต้องรู้วิธีการควบคุมและต้องรู้ใจควายในระดับหนึ่งอีกอย่างก็ต้องใช้แรงในการกดคันไถกดคลาดถ้าแรงไม่ถึงกดไม่ลงก็ไถลงได้ไม่ลึก และคลาดดินไม่แตกทุกอย่างต้องอาศัยประสบการณ์และใช้เรี่ยวแรงไม่น้อย
ดูถูกกันเกินไปแล้ว คุณลองสอนผมก่อนสินะครับ นะครับลูกพี่ ลูกพี่เวหาคนหล่อ
แต่คนอยากลองก็ไม่คิดจะยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม มือเรียวเกาะแขนเขาอ้อนโดยไม่รู้ตัวเลยว่าการทำแบบนี้แล้วยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆทำเวหาใจกระตุกจนต้องยกแก้วน้ำในมือขึ้นดื่มน้ำให้หมด แล้วลุกเดินไปทำงานต่อ
เอาคุณ ลูกพี่ สอนผมหน่อย
เวหาเดินไปจับคลาดพายุก็วิ่งฝ่าโคลนตมซึ่งเป็นดินที่เวหาคลาดไว้จนละเอียดแล้วส่วนหนึ่งมาแย่งเขาจับคลาดที่เชื่อมอยู่กับชบา ทำเอาเวหาต้องรีบดึงไว้กลัวชบาตกใจวิ่งเตลิด
คุณ
เวหาจี้ปากทีเดียวทำพายุหน้าเสียคิดว่าเขาคงโมโหที่ตนเซ้าซี้ และเอาแต่ใจมากไปหน่อย ริมฝีปากเรียวเม้มเข้า คิดขึ้นได้ว่าเขาทำงานเหนื่อยตนไม่น่ามาวุ่นวายเพิ่มความยุ่งยากให้เขาเลย
ผมขอโทษ
ว่าแล้วก็รีบวางคลาดจะเดินกลับ แต่นั่นทำให้เวหาเป็นฝ่ายใจเสียขึ้นมาบ้าง และจริงๆแล้วที่เขาจี้ปากเมื่อกี้ก็ไม่ใช่เพราะโกรธหรือโมโห แต่ชบาเกือบจะวิ่งไปแล้วจริงๆ ถ้าตนไม่รีบดึงไว้คงเอาไม่อยู่ เวหาแค่กลัวว่ามันจะทำให้คนข้างๆผ่านล้มลงไปด้วย ในใจมีแต่ความเป็นห่วง ข้อมือเรียวถูกคว้าเอาไว้ พายุค่อยๆหันกลับมามองด้วยหัวใจที่เต้นตึกตัก
ไม่อยากให้สอนแล้วเหรอ
เสียงทุ้มเอ่ยขึ้น ทำรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าหวาน และมันก็ค่อยๆกว้างขึ้นจนเห็นฟันขาวเรียงตัวจนแทบจะครบทุกซี่
ผมรบกวนหรือเปล่าครับ
พายุเอ่ยถามอย่างไม่มั่นใจ เพราะกลัวจะเป็นการรบกวนการทำงานของเขา ไม่อยากเป็นคนที่พอเขาใจดีด้วยแล้วไม่เกรงใจ
รบกวนมาตลอดนั่นแหละ
เวหาว่าแล้วก็ได้หน้ามุยมุยของคนให้ถูกว่าให้ได้หัวเราะก่อนที่มือหนาจะดึงข้อมือเรียวพาไปหัดคลาดนา โดยที่พายุยืนอยู่ข้างหน้า เวหายืนซ้อนข้างหลังคอยสอนกฎคลาดสอนบังคับควายมีชบาแก้วเดินนำหน้าไปอย่างรู้งานคนสองคนที่ต้องมายืนซ้อนกันแล้วเดินไปด้วยกันเหยียบเท้ากันไปบ้าง เดินไม่ได้จังหวะบ้างค่อนข้างทุลักทุเล แต่เสียงหัวเราะของพายุก็ดังขึ้นเป็นระยะ เสียงนุ่มทุ้มของเวหาก็คอยสอนอย่างใจเย็นและใจดี
เหนื่อยไหม
คลาดนาเสร็จ เวหาก็เอ่ยถามเห็นใบหน้าหวานใต้หมวกไม้ไผ่สานมีละอองเหงื่อเกาะแพรวแถมยังหน้าแดงก่ำเพราะโดนไอแดด มือหนามันก็เลิกชายเสื้อของตัวเองขึ้นโดยอัตโนมัติแล้วจัดการถอดออกก่อนจะยื่นไปซับเหงื่อให้คนตรงหน้า และนั่นก็ยิ่งทำให้ใบหน้าแดงๆของพายุแดงก่ำขึ้นไปอีก พูดอะไรไม่ออก ได้แต่ยืนนิ่งด้วยหัวใจที่เต้นรัว
ไปนั่งพักดื่มน้ำก่อนปะ
พอซับเหงื่อให้เสร็จแล้วเวหาก็จูงมือไปนั่งพักที่ใต้ต้นไม้จากนั้นก็กุลีกูจอรินน้ำดื่มมายื่นให้ดื่ม
ขอบคุณครับ
พายุมองการกระทำนั้นเงียบๆเวหาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยออกมาอย่างชัดเจนทำเอาพายุสั่นไหวไปทั้งใจ และไม่เพียงเท่านั้น อากาศมันร้อนเวหาก็หยิบหมวกของตัวเองมาพัดให้
คุณถอดเสื้อแขนยาวออกสิ มันร้อน ผมพัดให้จะได้เย็นๆ
พายุยิ้มมอง พอดื่มน้ำเสร็จแล้วก็เอ่ยถาม
คุณเหนื่อยหรือเปล่าครับ ดื่มน้ำไหม
ผมไม่เป็นไร คุณถอดเสื้อแขนยาวออกเร็ว
การแสดงความรู้สึกของเวหามันค่อยๆชัดโดยที่แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้ตัว รู้แต่ว่าอยากทำให้ รู้แต่ว่าเป็นห่วง
อ๋อครับ
พายุเอ่ยตอบคนที่พัดไม่หยุดและยกมือขึ้นแกะกระดุมเสื้อแขนยาวของตัวเองแล้วถอดมันออก
รู้สึกดีไหม
ลมเย็นๆจากหมวกปีกที่พัดอยู่ใกล้ๆช่วยคลายความร้อนและความเหน็ดเหนื่อยได้เป็นอย่างดี พายุพยักหน้ารับ
เย็นสบายดีครับ ขอบคุณมากนะครับ
พายุยื่นหน้าเข้าไปรับลมใกล้ๆแต่สักพักกลัวว่าเวหาจะเมื่อยแขนก็เอ่ยบอก
<chuckles> ผมหายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวผมพัดให้คุณ
มือเรียวยกขึ้นถอดหมวกของตัวเองมาพัดให้เขาบ้าง
ผมไม่เป็นไร
เวหาเอ่ยบอก แต่พายุจับมือของเขาข้างที่กำลังพัดเอาไว้ให้หยุดพัก
อืม ผมรู้ว่าคุณเหนื่อยครับ
สำหรับพายุ เวหาไม่ต้องมาดูแลเขาฝ่ายเดียว พวกเขาต้องดูแลกันและกัน พายุเป็นฝ่ายพัดให้บ้าง และเมื่อมันรู้สึกเย็นสบายเวหาก็อยากจะเอนหลังลงนอน
ผมไม่เมื่อยนิดหน่อย ขอเอนหลังแป๊บหนึ่งได้ไหม
พายุยิ้มรับคำขอ พยักหน้ารับแล้วว่า
คุณหนุนตักผมได้นะครับ
สองสายตาสบกัน ไม่รู้ว่าทำไมแค่คำพูดไม่กี่คำ กลับทำให้ในตาไหวสั่น
ขอบคุณคุณนะ
เวหาบอกแล้วทิ้งตัวลง ศีรษะทุยหนุนลงบนตักนุ่ม เพราะความเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน ไม่นานก็ผล็อยหลับไป
ดูสิครับลุง
เตยถึงขั้นต้องไปตามผู้ใหญ่ขุนให้มาเห็นกับตาตัวเองว่าเวหาตอนนี้มีความสุขมากแค่ไหน
เออ เข้าท่าเข้าท่า
ผู้ใหญ่ขุนยืนกอดอกมองลูกชายด้วยความยินดีที่ในที่สุดก็ได้เวหาคนเดิมกลับมาสักที
เข้าท่าอะไรครับลุง
เตยถามด้วยความสงสัย
ก็ที่ลุงให้คราม เอ้ย คุณพายุเข้ามาคอยอยู่เป็นเพื่อน ชวนพูดชวนคุย หาเรื่องยุ่งให้นี่ละ เข้าท่าดีเข้าท่าดี ดูซิ เวลาอยู่กับคุณพายุแล้ว เหมือนเวหาจะยิ้มได้ดีกว่าอยู่คนเดียวเป็นไหนๆ
คนเป็นพ่อคอยสังเกตมาตลอดว่าการที่ให้คนสดใสและมีพลังบวกอย่างพายุมาคอยอยู่ข้างๆลูกชาย มันช่วยทำให้เวหาดีขึ้นวันละนิดละหน่อยจนตอนนี้เห็นได้ชัดราวกับได้ยาดี เต้ยเองพอมองแล้วก็ทำให้ต้องพยักหน้าเห็นด้วย
ใช่ครับลุง ตั้งแต่มีคุณพายุเข้ามา ไอ้กัปตันมันก็ดีขึ้นเยอะเลยครับ ผมดูแววตามันแล้วเหมือนจะมีความสุขจริงๆ
เต้ยคืออีกคนที่คอยอยู่ข้างๆเวหา เพื่อนเปลี่ยนไปอย่างไร มีความรู้สึกนึกคิดอย่างไร มีหรือเขาจะดูไม่ออก การที่ตอนแรกเขาชอบพายุมาก แต่หลังๆเริ่มถอยออกมา ก็เพราะมีบางอย่างที่เต้ยรู้สึกได้ นั่นก็คือใจของเวหา ที่ดูจะได้รับการเยียวยาเพราะคนคนนี้ ถ้าเพื่อนได้ยาดี เต้ยก็ไม่คิดจะแย่ง สำหรับเต้ย เขายินดีที่จะหยิบยื่นยานั้นให้เพื่อนด้วยซ้ำ
ถ้าเป็นงั้นก็เข้าท่าดีครับลุง
และถ้าแผลใจของเวหาที่ทำให้เขาเจ็บปางตาย จะหายได้เพราะคนคนนี้ เต้ยก็ยินดีด้วย
อืม
ผู้ใหญ่ขุนเองก็พร้อมที่จะยินดีไปกับลูกไม่ต่างกัน ขอแค่ให้ลูกหายเจ็บ หายเศร้า คนเป็นพ่อก็ดีใจแล้ว
สิ้นสุดการรอคอย หนังสือเสียง เรื่อง The Poor พี่มันลูกทุ่งเล่ม2เล่มจบที่ทุกคนรอคอยมาแล้วครับ กับความยาวเล่มจบมากถึง 11 ชั่วโมง 24 นาที ฟังกันฟินๆ ยาวๆ 11 ชั่วโมงเลยทีเดียว มาในราคาสุดคุ้มค่า พร้อมด้วยทีมพากย์ระดับแนวหน้าของไทยมากถึง 17 ท่าน โดยทีม ShadowShaman Studio คุณไบร์ท มนัสวินมลิวงศ์ให้เสียงพากย์บทบรรยาย คุณมิว ปพนธีเกศวพิทักษ์ให้เสียงพากย์เป็นพายุและกบ คุณหมอฐานพัฒน์เหมเวชให้เสียงพากย์เป็นเวหา คุณชัด กิษนันท์สังนินแก้วให้เสียงพากย์เป็น หยางและผาน พร้อมควบคุมการผลิตและกำกับเสียง คุณเดย์ธีรพัฒน์วิบูลย์กุลให้เสียงพากย์เป็น หยิน คำ และผู้ใหญ่ขุน คุณก้อง ปฏิภาณสันธิให้เสียงพากย์เป็น เต้ย และพ่อใหญ่บุญมี คุณกา ชวิตลับไพลี ให้เสียงพากย์เป็น สุดหล่อ คุณเอ็ม อดิศักดิ์บูรณกิติ ให้เสียงพากย์เป็น เจ้าสัวอานันท์ พ่อใหญ่เพ่ง ดำ และพ่อบ้าน คุณว่า กิตทีมุมทอง ให้เสียงพากย์เป็น เจ้าสัวดำรง และนกกลด คุณสายไหม นัชชาใบขุนทศ ให้เสียงพากย์เป็นน้าไหม คุณหญิงลี่จู และหมอฟางข้าว คุณลูกซอง จิรวัฒน์เมฆสุวรรณ ให้เสียงพากย์เป็น ทอง และไซ คุณจี้ สุธาสินีตันติวงศา ให้เสียงพากย์เป็น เหมย จอบ รุ่งฟ้า ข้าวสวย และเจ๊อ้อย คุณเหมียว ประภัสยาสะดวกดี ให้เสียงพากย์เป็น เจ๊หวาน คำแพง แม่ว่าน และปิงปิง คุณหลินหลิน ธัญพรแก้วแสง ให้เสียงพากย์เป็น แม่วาด และหลอย คุณหมาย อภิสลาโลหิตโยธิน ให้เสียงพากย์เป็น คุณหญิงกุ้ยฮวา พี่ลำดวน ไข่มุก ไข่ปลา แม่เตี้ย ยายสี และยายทองอุไร คุณเพชร ชูศักดิ์หาทอง ให้เสียงพากย์เป็นตัวละครสมทบ คุณนิกกี้ ปรีดาคูหา ให้เสียงพากย์เป็นตัวละครสมทบ ตัดต่อเสียง ซาว และดนตรีประกอบโฟเล่ พร้อมให้โหลดแล้ววันนี้ที่เมฟที่เดียวเท่านั้น ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด เพราะตอนนี้หนังสือเสียงเล่มจบ พี่มันลูกทุ่งเล่มนี้มาแรงเกินต้าน ด้วยทะยานขึ้นอันดับหนึ่ง หนังสือเสียงยอดโหลดสูงสุด โดยใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้น ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ